ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กันในเกมอะไรก็ไม่รู้ เกมป้องกันซอมบี้ เริ่มเลย วันที่หนึ่ง อ่ะเนี่ยซอมบี้
เดี๋ยวแบตหมดเลยเติมไม่ตายนั่นแหละ
ซอมบี้มา เรามีปืนอยู่หลายปืน อ้าว ยังไม่ตาย เริ่มต้นทันที นี่มีดปอกซอย มีดทำซอยจุ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แค่เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อของอัปเกรดตัวละคร
ต้องตัดผมคนเยอะวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเสร็จแล้วมันก็ได้เงิน พอได้เงินแล้วก็เอาไปซื้อของ ผมจะเอาไปซื้อเลือดก็แล้วกัน แล้วผมก็จะเก็บเงินเอาไว้ซื้ออันอื่นๆ ปืนมันจะขยับตามที่เราเลื่อนนิ้วนะ เนี่ยผมกำลังเลื่อนนิ้วอยู่ปืนก็ ขยับ กดเริ่มต้นทันที ซอมบี้มันจะมาทันที ซอมบี้เดินอยู่ในจุดเหตุเนี่ย โอเคแขนขาดไปแล้ว ใช้มีดปอกซอย ใช้มีดทำซอยจุ เลื่อนไม่โดนเลย
ใครมาเนี่ย ฮะ ใครมาเนี่ยกระโดดข้ามตกมือเพชรเนี่ย
กดเริ่มต้ นทันทีก็แบบ เพื่อ สู้กับความต้องมีใครอะไรสิ่งที่ก็อยู่ โอเค ถ้าวันนี้ซอมบี้มันมาเยอะจังวะ ใช้ช็อตกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อนตอนเด็ก ก็แค่เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆไม่มีทอง ซื้ออะไรดี ซื้อ ธนู แล้วก็อัปเกรด ความแข็งแกร่ง แล้วก็ซื้อความเร็ว ผมจะเปลี่ยน ปืนหลักเป็น ธนูก็แล้วกัน โห อย่างเท่ กดเริ่มเลย ซอมบี้ใส่หมวกกันน็อกปะทะธนู เฮ้ยมันเจาะเกาะด้วยเหรอ เฮ้ยเจาะเกาะ อย่างเจ๋ง ลูกธนูโคตรใหญ่ เราต้องเล็งเข้าที่บริเวณตานะทุกคน เพราะว่าหมวกกันน็อกมันกันแค่ส่วนอื่นมันไม่ได้กันส่วนตา ในชีวิตจริงผมคิดว่าหมวกกันน็อกมันน่าจะกันธนูไม่ได้นะ แต่นี่มันในเกม เพราะถ้าจะกันธนูได้ต้องเป็นหมวกเกราะ ถ้าเป็นซอมบี้ใส่หมวกกันน็อกต้องยิงไปที่บริเวณรูดวงตา ก็จะแบบ ยิงเข้านะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยิงเข้า ปกติมันจะเด้งออก เกมนี้ผมค่อนข้างเกลียดซอมบี้อ้วกมากแม่งอุบาทอะ ซื้อฉลามมา คือแบบซอมบี้อ้วกมันแบบ มันเก่งเกินอะมันอ้วกติดพิษอะแล้วมันแรงมากด้วย วันนี้น่าจะเริ่มมีซอมบี้อ้วกมา ซอมบี้ที่มันอ้วกนะไม่ใช่ซอมบี้อ้วน ถ้าซอมบี้แบบพวกซอมบี้ตัวใหญ่มันจะโผล่มาวันหลังๆ เช่นพวกแบบเลยวันที่10ไปแล้วอะ ธนูนี่ก็ยิงรัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดู เนี่ยธนูก็ยิงรัวอยู่ อ่ะ เกมนี้ผมก็จะเล่นอยู่หลายๆ part เลย เพราะเกมนี้มันสนุก
รถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยน รถ
ธนูมัน reload ไม่ต้อง reload เพราะมันมีแค่นัดเดียว เดี๋ยวผมจะไปซื้อพวก ของใหม่ๆก็แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเล็งอันที่ จะเอาไว้ก่อน ก็ผมคิดว่าผมจะลองซื้อสมาร์ทวอทช์ดูว่าผม ไม่เคยซื้อมาก่อน กด reload มันคืออะไร เปลี่ยนลูก โอเค ปกติ ตอนนี้มัน ใช่ มีซอมบี้อ้วก อ้วกมา โอ้ย เกือบล้มไม่รอดละ ธนูนี่ยิงรัวใช้ได้เลย ซอมบี้นี่มันต้องยิงที่หัวนะคนยิงตัวมันไม่ตาย มันก็ตายอยู่แหละแต่มันตายยาก เนี่ยผมทำให้ดูเลยยิงตัวมันไม่ตายมันไม่ตายจริง มันต้องยิงหัว ตอนนี้เริ่มมาเยอะแล้วผมคิดว่าธนู น่าจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว อุ้ยกับระเบิด ธนูเริ่มเอาไม่อยู่เลยคน ธนูนี่มันต้องเล็งแม่นๆเลยนะผมคิดว่ามันย้อย อยู่นิดนึง มันมีแรงโน้มถ่วง สมาร์ทวอทช์เราจะเอาไปใส่ตรงไหนอะ กดผิด สมาร์ทวอทช์นี่เอาไปใส่ตรงไหนอะ หรือว่ามันเป็น ตัวบอกเฉยๆ เอ้ยโฆษณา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 ปิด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 
Good. Good.
โอเคตอนนี้ก็มาถึง วันที่6แล้วใช่ไหม โอเคเริ่มเลย ซอมบี้เริ่มมาเยอะเริ่มจัดการไม่ได้เห็นไหมเนี่ยผมเล็งไปตัวด้านบนมันย้อยนิดนึงอ่ะ ไอตัวหมวกกันน็อกนี่ต้องเล็งดีๆเล็งยาก ซอมบี้นี่มันมีการแขนขาดขาขาดด้วยแม่งอย่างโหดอะ ไม่รู้นะว่าจะติดเหลืองหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะติดเหลืองแน่ๆเพราะว่ามันโหดเกินอะ ซอมบี้แม่งแบบอวัยวะขาดกระจายอะ ติดเหลืองแบบ300%ผมอยากให้มันมีปรับโหมดแบบโหมดไม่ติดเหลืองอะผมไม่อยากติดเหลือง ผมก็กลัวช่องโดนแบนอยู่เหมือนกัน ไอ้พวกนี้มันยิงด้านใต้คางได้ด้วยว่ะไอ้พวกใส่หมวกกันน็อกเนี่ย เฮ้ยอยาอยาอยากูจะตายกูจะตายอยาอยา ซอมบี้พวกนี้มันแรงกัดแรงมาก เมื่อกี้โดนน้ำกรดไปนิดนึงนะเนี่ย ถ้าสรุปแล้วนาฬิกาสมาร์ทวอทช์มันทำอะไรได้วะ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตรวจสุขภาพชุดเกราะ และแมกกาซีนของคุณ อ๋อ มันตรวจสุขภาพชุดเกราะแล้วก็แมกกาซีนนี่เอง เฮ้ย ผมอยากเก็บเงินซื้อเนลอน อยากเก็บเงินซื้อเนลอน ซื้อชุดทหารรับจ้างก่อนดีกว่า เนลอนเฮ้ยโฆษณาโฆษณา โอเค ถ้าผมจะเก็บเงินซื้อชุดทหารรับจ้าง สมาร์ทวอทช์เลือด100เกราะ ปกติ กระสุนไม่จำกัด มันใช้งี้นี่เองสมาร์ทวอทช์ สมาร์ทของแท้ ธนูที่ผมคิดว่ามันแรงใช้ได้เลย ถ้ามันไม่ติดคือว่ามันยิงมันไม่ค่อยทะลุเท่าไหร่ แต่มันยิงเอาอวัยวะขาดได้ ก็ถือว่าดี เฮ้ย อย่าเข้าใกล้กู ผมคิดว่าผมต้องใช้ นี่แฉลงจากเกม Half-Life โอเค กดเริ่มแล้วผมจะเอาแฉลงจากเกม Half-Life ไปฟาดมัน ไอคอนบังไอคอน เฮ้ย ซอมบี้วิ่ง ซอมบี้วิ่ง โอเค ไอคอนมันย้ายไปอยู่ตรงนั้นผมนึกว่าผมลืมกดอัด ผมกดหยุดอัด เอาไว้อย่างนี้ไอคอนมัน ไอซอมบี้วิ่งเร็วนี่มันแบบ ใช้สมาร์ทวอทช์ตอนนี้เลือดผมเหลือ 60แล้ว เลิก เลิก เลิกเล่น เลิกเล่นฆ่า เด็กเขาเก็บกูออกไป ออกไป ใช่ อือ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  ออกไป Get out Get out โอ้ ต้องมาเริ่มใหม่เลยกู เจอมีดสำหรับ ทำซอยจุ โอเคผมจะไปไวๆเลยก็กัน
ใช้เน็ตหมดแล้วมึงเล่นเกมด้วยเหรอ
โอเคไปต่อ ได้เลย1,200มาซื้อไปต่อ ไปกดอัดไปเลยโอเค วางไม้ โอเค อยู่ตรงนี้ ต้อง ไปยิงจากจอใกล้
กินซื้อของมาเลย กินเยอะๆหน่อย กินได้
เอาไปยิงจอ
ชอบแกงบวชเอาแล้วน่ะ กินบวช
เอาไปยิงจอ ต้องยิงจอ
ไม่เอาวะ อืม กินเลย
หัวขาดไปดิ
กินแล้วเดี๋ยวมันเสีย
หัวขาด
มาบวชน้ำตาลคืออ้วน
โอเค ใช้ได้
แต่ว่า กินเอง
แบบนี้จะหายากหน่อย
มาก
คือ
ไม่ให้รถทุกคน ถ้ามันโตอ่ะมันต้องรถที่จะวางทางเดิน
เสียงรบกวนก็ค่อนข้างเยอะอยู่
มะละกอเนี่ยต้นมันอยู่นี่รากมันกินไปนู่น
โอเค
รากมันกินไกล
เสียงรบกวนก็ไม่ต้องสนใจหรอกเสียงแมวเอง อุ้ยเผลอยิง ตาย ลูกม่วงมี6นัด อะไรนะกดอัดอยู่ปะเนี่ย โอเคกดอัดอยู่ ซอมบี้สีขาวคืออะไร ซอมบี้สีขาวมันคืออะไร มันถึกขึ้นหรือเปล่าไม่ ไม่บอกไปสิ โอเคเสียงรบกวนก็น่าจะมี ใน โทรศัพท์ผมไม่ได้ยินผมไม่ได้ใส่หูฟัง ถ้าไม่ฟังมันก็แบบไม่ได้แบบเพราะว่าเสียงรบกวน ไม่เสียงรบกวน ผมไม่ได้ใส่หูฟังเลยเสียงรบกวน ไม่รู้ ซื้อ3รายการเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซื้อ เอาซุปทหารรับจ้างมา เดี๋ยวแป๊บนะ เอ้ย กดผิด พันธมิตรอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยง กดผิดอีกแล้ว
ดีแล้วล่ะมีงานเยอะจะได้มีตังค์เยอะแยะ
เสียงรบกวนก็มีเยอะอยู่ ผมได้ยินเสียงรบกวนไม่รู้ว่ามันเข้าไมค์ผมเปล่า โอเคมาซอมบี้มาทันที อยากสู้ซอมบี้แล้ว ดูยังไงหัวระเบิดโอเคเหลือง เหลืองแบบ300%เอ้ามันลุกขึ้นมา
จ้าคุณแม่จะได้เอาข้าวไปเติมเน็ตให้
มันลุกขึ้นมาจากความตาย เช่ ซอมบี้มันลุกขึ้นมาจากความตาย เสียงรบกวน สนใจอะไร ซอมบี้มันลุกขึ้นมาจากความตายทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าคลิปของผมนั้น เต็มไปด้วยเสียงรบกวน เด็ก เฮ้ย ลูก อืม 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 ลูก โอเค คลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะกี่วิแล้ววะ17 นาที งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน โอเคไป